สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนนะท้องก่อนแป๊นหนึ่งสวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ,ว,คะวันนี้อิงอิงก็จะมานำเสนอรูกชินเจนะคะ่ะค่ะพ,พี่นี่นะคะเป็นกชินเห็ของเจค่ะเป็นรุกชินเห็นของเจนะคะใครสั่ง,างมาที่ศูนุกซีซูนุกซีก็สของแปนแีนะคะลูกขึ้นแล้วก็ลูกขึ้น เจนะคะมานเอค่ะพี่เจลูกิ้นี้นะคะลูกชิ้นึ่ของเจนะคะเจนะคะถ้าอยากสั่งก็ศูนย์ศูนย์หกสี่ก็ศูนย์สองสองแปดแปดสี่นะคะเดี๋ยวจะไปส่งถึงบ้านเลยนะคะบายได้ไหมทำอะไรกันเนี่ยสองพี่น้องอ,อะไรสนทนาเนี่ย

ทำไมทำไมไม่บอกราคาด้วยเนาะ,ะคนสั่งจะรู้ราคาไมเนี่ยนะซูนหกส2่8็สีสองสองแปดแปดสีนะคะชื่อน้องอะไรคะนี่น้องเองงคะ่ะจะมานำเสนอนะคะมีคนชื่อไปแล้วถึงนิ้งนะคะ<ห>มีคนติดตามเซนเซนละร้อยพัน 100, หมื่นะะ <c oughs> ะนะคะอ้าวไม่ไหวนะคะจ้า <c oughs> โอ้ยขายลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรคะลูกชิ้นเห็ดหอมเนี่ยเห็เหดหอม ประมาณก็ไม่มีคนซื้อประมาณก็มีคนซื้อเยอะแยะนะคะอร่อยไหมอร่อยค่ะดูดูป้ายร้านไหนป้ายร้านไหนไหนตรงนี้นะคะไหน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 หน้าร้านนะคะสวยแบบนี้ค่ะอ๋อร้านเจอะไรเนี่ยร้านเจอินชาแนลนะคะ